สวัสดีครับผมบ้านเฮาพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สุขคน วันนี้คิดมาตามแนวทาง ของพ่อแต้มโค้งสุดท้าย งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหก
เอาเดี๋ยวเราเขียนอยู่ดิ
อันนี้คือหลักฐานโค้งสุดท้ายของพ่อแต้ม เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชม
นี่แหละพี่น้อง
ส่วนบนนี่ให้วิ่งสอง หลุดปุด ส่วนล่างให้วิ่งเจ็ดกับมาทั้งบนทั้งล่าง ส่วนจับคู่กับเขาเจ็ดสามตรงๆทั้งบนทั้งล่างได้อพี่น้องเด้อ
เอาได้อครับพี่น้อง
เอาเราก็มาตามกันต่องวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหก
นำกัน
ครับผม
อ่า
ครับ
เออเอาอย่าแย่งกันครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มีของดี
เอา
มีของดีอย่าแย่งกันครับผม
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ อันว่ามันขานุกเจ้าขากล้องเบิ่งเอา
อันนั้นบ่เล่นดิ
เออ อ่าทีมงานรวยหลายเป็นไงพี่น้อง อืม
เอาพี่น้อง
แต่ว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาเป็นหยังทีมงานรวยหลายคือมีแตะลุดรอบเขาว่าซั่น
ครับผมอ่าบ่เป็นหยังครับล่อเขาเตาเขาเผากับบ่เป็นหยังครับแล้วแต่ครับผม
เนาะ แต่ว่าใจยังนั้นอยู่เนาะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
นุ่มได้แต่พอแจ่มผู้เดียวนี่ละ
อ่า
โอ้ยเนาะ
นี่ครับ
เตะเขาตะโกเจ้าของแต่เนาะ
หลักฐานพยานครับผมหลักฐานพยานเนาะครับเนาะต้องเป็นของขวัญวันที่ หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกแบบใดครับผม เอารอติดตามนะครับเนาะ
สิได้เบิ่งง่ายบ่แนวทางนี่คือเว้าหลายแท้บ่เอาผ้าขาวม้าเช็ดขี้ตะปวกปากอยู่บ่
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับอย่าเครียดเลยเด้อ
พอแบบปากกามันพอแบบปากกาเจ้า
ครับเบิ่งให้สนุกสนานครับ
มาบ่ได้ดอกเด้อเพชรผ้าช่วย
เว้าบ่มีหม่องลงเลย
พี่น้องเอฟ ซี
สิได้เอาผ้าขาวม้ามาเช็ดขี้ตะปวกปากตัวนี้
สิบ่ได้เครียดนะครับเนาะครับมาพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้มาเบิ่ง
ระบอนนับระบอน
แนวแนวทางนำกันครับ ตัวเลขพ่อแต้มครับเพิ่นสิให้
อ่ะครับนับหนึ่ง
บ่าวแหลมบ่นับนำเขาเจ้าเด้อครับถ่ายไว้ตลอดอยู่
เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแต้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลือก
เนาะ
เอามัน
ตั้งบ่ครับนี่
เอามันหมดสุดสอดรถ
สอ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 
โอ้สอสอโอ้ครับผม
เออ เสียเสียน
เอาครับผมมาตามแนวทาง
ซอสอบ
อ่าสรุปบนล่างโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเนาะ ใช่
ของพ่อแต้มซึ่งงวดที่แล้วเข้าเจ็ดสามล่าง อ่านะครับผมงวดนี้จะสรุปเป็นตัวใด เขาว่าเบิ่งแนวทางน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าครับผมจับตาจ้องมองหาที่นั่งของบ่แม่น เบิ่งกันดีๆจ้าๆกัน โค้งโค้งสุดท้ายกันแล้วครับ อย่าให้พ่อใจดีเว้ากันแล้วกัน
ครับผม
บ่มีบนลงมีหันกระได
ครับผม สรุปบนล่างหมด
เออ ยังมีการแนมหนาอีก
อ่ะ เบิ่งคลิปเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เพื่อความสนุกเพลิดเพลินบันเทิงไปด้วยควบคู่กับแนวทางกัน อ่าแนวทางหวย เด็ดหวยดัง สรุปโค้งสุดท้ายกับพ่อแต้ม นะครับผม สรุปบนล่าง งวดนี้ ได้ยินข่าวว่า มั่นใจว่าท่านพี่น้องตัวใดด้วยกันเอ้า จับตาเบิ่งกันดีๆพี่น้อง
มั่นใจบนล่าง
ครับผม
มาแน่นอน
งวดนี้พ่อแต้มว่าบ่ถือบ่เอาเงิน
ครับ
ครับ
ว่าถือบ่เงิน
ประกันเลยครับผม
ประกัน
ครับผมรับประกันเลยครับบ่ถือบ่เอาเงินครับผม
อืม ครับผม
สำหรับเทวดาสนามพ่อแต้มเนาะ
ครับ
เพิ่นวางสั่น ก็ต้องเว้าตามเพิ่นเนาะ
แมน อ่าเพิ่น
ครับผม
เพิ่นเว้าจากจากปากเพิ่นจากใจจริง
จากใจจริง ครับผมบ่ถือบ่เอาเงิน
งวดนี้บ่ถือบ่เงิน
บ่ตัวถือบ่เว้น
ครับผม
ครับผม
ครับ
เออท่านเรียกว่าเขาก็ไม่แจวเขาอยู่ยัน
ถ้าเข้าตัวกลับ
อ่า
<laughs>
มือคือบ่เข้าตัวตรง
ขั้นขั้นบ่เข้าตัวกลับก็คือบ่เข้าตัวตรงครับ
ครับผม
ขั้นเข้าตัวกลับมาดีทำพ่อแต้ม
ครับ
อืมเป็นซั่นเด้
โอ
ครั้บผม
โอ้ บนวิ่งหนึ่ง
ครับผม มั่นใจที่หนึ่ง
ครับผม
โอ้ มาตรฐาน
สี่ศูนย์
จับคู่เลยบ่
จับเลย
ลุยเลยบ่
สี่หนึ่ง
เออบ่ต้องเว้าหลาย มันสิหาหม้องลงบ่ได้
ก็หลายใหญ่ห้างเกิด
ห้าศูนย์
เว้าหลายอย่าหามันสิเป็นอุโยอาญาคือพี่อายห่มผ้าหน้าสาว
แม่นบ่
ห้าหนึ่ง ครับผม มีสี่คูนะครับเด้อ
อืม
อ่าติดศูนย์ติดหนึ่ง นะครับ
บน
เอาเน้น
โอ้เน้น
ห้าหนึ่ง
ปาดบนเน้นหาหนึ่งเลย
ครับพี่น้องเม็ดเดียวแคนโจโก้คือหยังก่อ
มกหม่ำครับ
คือหมกหม่ำ
อืม
ครับผม
เอ้หมกหม่ำมันแข็งอยู่บ่เหรอ
แต่ว่า
ครับ
คือหมกหวกอยู่พี่น้อง เอา เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า อยากได้ยินเสียงบ่าวแหลมมาสั่น
โอ้มีตื่ม
ครับพี่น้องผู้น้อยก็มู่ก็บ่อยากเว้าแห้งครับพี่น้อง
เสียงบ่มี
ขายไส้เพิ่นเว้าแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็ครับผมฟังไปนำกันเด้อครับ
เลขสามตัวเจ็ดห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่ง
อ่าครับเลขสามตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้พี่น้อง
จัดเลย
ชุดนี้บ่ถือกับบอกเงินด้วยกันนะครับเนาะ
รับประกันมาแน่
โอ้
เอาคือ
พอแต้มมารับประกันมา
เอาคือเปลี่ยนเบิ่มแล้วบ่มีรางกันบ่นี่
เอาอันนี้
ให้เบิ้งมีล่างพร้อมตัวเออเบิ้งก่อนเบิ้งก่อน
โอ้มีรางบ่
กับผมเอาให้เบิ่งก่อนเนาะ
ครับผมเอาให้เบิ่งก่อน
ก่อน
เอาบัดนี้คือตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเล่าใจตื่นเต้นแล้วก็เล่าใจพร้อม
ตื่นเต้นต้องให้เบิ่งให้เบิ่งก่อน ครับผม
อืม
ติดข้างหนึ่งใจให้
สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งห้าหนึ่งวงกลมห้าหนึ่ง
เอาล่างบัดที่นี่
บน
เป็นชีเดอร์พี่น้องทำคำอาทีมงาน ทีมงานรวยลายมาพ้อกัน คือมามามาพบกัน
ที่ยังสิเกิด
ล่าง
ที่ยังจะเกิดขึ้น นะครับ เห็นบ่นกแซวย่ำเข้าห้าง นกเอี้ยงย่ำที่เข้าห้างพี่น้อง เจียวเจ้าเจียวเจ้าเป็นประมาณนี้เนาะครับ
เอาล่างวิ่งศูนย์
ล่างวิ่งศูนย์นานมาแล้วครับผม วันนี้ถ้าว่ามีศูนย์เอาเอายังมา
บ่มีศูนย์ก็คือว่าเอาไม้ดีดน้ำพ่อแต้มเลย
ครับผมเอาไม่ดีครับ
ครับผมแม่น
บ่เอาน้ำหดตัว
บ่ครับ
ครับเอาไม่ดีครับเนาะ โอ้
เบิ่งทั้งขางสิล่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดก็จัดให้ตรงๆให้เพราะว่ามันมากันหลายสู่หลายคนหลายซ่อง
ย ศูนย์สี่
เอาล่าง
ศูนย์ห้า
เอาคือตัวเดียวกันบนล่าง
เพิ่นกาฟันเอาสองเด้ง
ขี่มาศูนย์สี่สี่ศูนย์คือยังปีหกสองเลยบ่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่ศูนย์
นะครับ และศูนย์
แปด
แปด
โอ้ล่างวิ่งศูนย์ศูนย์อยู่หลักสิบต้นเอากลับตัวน้ำบ่พอแต้มนี่
บ่กลับบ่ต้องกลับ
ตรงๆเลยบ่
ตรงๆแน่
ตรงทั้งบนทั้งล่างเลย
ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แปดเนี่ยอืม
ถ้าเขาตกกลับถือว่าบ่ถือ
เข้าตัวกลับถือว่าผิด
ครับ
ถือว่าผิด
อืม
นะครับ
สีมันโหเห็น
ว่าสีบ่มี
ใจใหญ่ได้ฟังหนึ่ง
อืม
เออฟังอันยินเจเดนะใจใหญ่ฟังกัน
บ่มีหรอกสี
ยินถึงไล่ใหญ่
อืม
ครับ
คันว่าสีหน้านวลก็อยู่น้ำหมอลำก่อนพุ่น
บ่
อ่า
กันสีนอนหน้าเด้
สีนวลหน้าก็พุ่นแล้ว อยู่วัสดุพุ่นแล้ว
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ส่วนตัวเน้นนี่ ล่างเน้นตัวใดบัง
ศูนย์ห้าศูนย์แปด
ศูนย์ห้าศูนย์แปดบนนี่เน้นหาหนึ่ง
หาหนึ่งตัวเดียว
เน้น
สี่หนึ่งเป็นตัวร่อง
ครับผม
เพื่อเน้นหนึ่งตัวเดียวนะ
อืม
ครับ
ตัวหาหนึ่งนี่ใส่ใจบ่พอแต้มนี่
เบิดเมืองมันเลย
โอ้พอแต้มว่าใส่ใจเมืดเมี่ยงเอาแม่ห่างนางหมายกันแล้วจะลืมได้อพอแต้มเด้อ
อืม
อืม
ไปเซ็นแล้วบัดนี้
เอากับเพิ่นใส่ใจน้ำแหม่หาหนึ่ง
โอ้เสียใจนำ
อ่าแม่ห่างนางหมายก็จะลืมพอแต้ม
ครับ
โอ้ว่าซั่นบ่
เออเพิ่นใส่ใจน้ำเด่นหาหนึ่งอะนะ
โอ้ ว่าสั่นนะพี่น้องพี่ครับผมแอดก็บ่เข้าใจคือกันเด้อ
อืม
ผู้ใดเข้าใจคอมเมนต์มาบอกให้ด้วย
เขาก็ยังบ่เข้าใจ
บ่เข้าใจครับอันคำว่าจังซี่ถึงว่ามัน
เอาเพิ่นใส่ใจแสดงว่าเพิ่นมั่นใจไหม
ศูนย์ห้าศูนย์แปดเนาะมั่นใจศูนย์
ครับผม ครับ
มั่นใจก็คือมัน
ห้าศูนย์แปดเนาะ
ครับพี่น้องเอฟ
มันสิมันสิเข้าวินไหม
ซีครับผม ครับสำหรับพี่น้อ้ง
โอ
เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะครับสิขออนุญาตครับสรุปก่อนพี่น้องเพิ่นเพราะว่าเจ้าของนี่สรุปเร็วเด้อพี่น้องครับเพราะว่าครับสิบ่ได้ทวง
อืม
หมู่นำครับสำหรับเลขของพ่อแต้มเนาะครับเนาะครับขออนุญาตพ่อแต้มใส่โลโก้ให้พี่น้อง แต่ก็มองเห็นเด่นชัดดีครับพี่น้องครับสำหรับเลขบนครับวิ่งที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อตัวเด่นเพิ่นคือหาหนึ่งครับผมครับตัวรองคือสี่หนึ่งครับ
เอาพอแต้มอวยมาแล้วพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับ
ผม
ตรงแล้วบาดนี้บ่คือแนวขึ้นขั้นใดแล้ว
ครับพี่น้องสำหรับเลขสามตัวครับพี่น้องก็มีเจ็ดหาหนึ่งครับผมแปดหาหนึ่งเลขล่างนะครับเด้อ
ก้อนหมูก้อนหมู ผู้ทุนหลายก็ซื้อทุกตัว
ฮะ
ครับ
ก็ได้
อ๋อผู้
ครับผม
ผู้ทุนหลายสำหรับผู้ทุนหน่อยเด้
ผู้ทุนหลาย ผู้ทุนน้อยซื้อตัวเด่นนี่
ครับ
อืม
ได้ยินตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับเลขล่างนะครับ วิ่งที่ศูนย์ตัวเดียวครับพี่น้องสายวิ่งสายหลุดครับกายพลาดกันสำหรับตัวเด่นของเลขล่างครับศูนย์ห้าศูนย์แปดนะครับเนาะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
นะ พี่น้องที่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ใกล้สิได้แคปหน้าจอแล้ว
ครับผมแคปหน้าจอแล้วครับพี่น้อง
เวลาพ่อใจดีก็คือสิที่หลังหมู่พุ่นล่ะ
ครับบ่าวแหลมนิ่งไว้ให้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตครับจบลงแต่เพียงเท่านี้
เพราะว่า
บ่ลงไง
สวัสดีครับผม
บ่ลงง่ายครับ
อืมคือเปล่าแต่ฝนสิตก
เอา
ครับ
ฝนฟันในตกโยกีไปตกกล้าบ่
เอาพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้
เอา ยาวเลย